ครับ TJ-CLUB แต่งรถขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะฮะที่ไว้ใจร้าน TJ-CLUB นะครับผมรถทุกคันพ่นแอลกอฮอล์และน้ำยาเดสตอร์ฆ่าเชื้อในรถให้ฟรีทุกคันนะครับย้ำว่าฟรีนะครับวันนี้มาเลยครับผมลูกค้า Pajero ไมล์2012 นะครับมาติดชุดแต่ง นะครับพร้อมไฟ daylight ด้านหน้าสวยงามแบบนี้ครับราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ เน้นงานมาตรฐาน fitting เป๊ะๆแบบนี้ครับ ด้านหน้าเป็นไฟ daylight สวยงามนะฮะ งานมาตรฐานนะครับ จากค่ายอโมติสครับ โลโก้คิ้วฝากระโปรงหน้านะครับ Pajero Sport นะครับผม ติดตั้งได้ทุกชุดนะครับ แวะเวียนกันมาได้เลยครับ มาชมสเกิร์ตท้ายนะครับ ท่อคู่สปอร์ตมาเลยครับผมขายดีที่สุดครับตอนนี้ฮะ สวยงามแบบนี้ต้อง TJ-CLUB แต่งรถนะครับผม งานมาตรฐาน fitting เป๊ะๆแบบนี้นะฮะ 090-954-6999 นะครับร้าน TJ ยินดีรับใช้บริการนะครับครอบไฟหน้าและครอบไฟท้ายก็มีนะครับผม ครบจบที่เราครบทุกวงจรครับ ร้าน TJ-CLUB แต่งรถยินดีรับใช้ครับสวัสดีครับ